ค่ะหวัดดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านพี่น้อง มาหาคุณแม่ลี่ โอ้ยพาไปชมคอกหมูเพิ่นก่อน ชมคอกหมูแม่ลี่พี่น้อง มายามมื้อแลง อุดอุดอุด โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเนาะพี่น้องพุ่นนะหมูหลายโตแท้พุ่นนะ หมูจักโตเนาะแม่ มีฮอดลูกมันพุตินี่ ฮะ โอ้ยสะอ่อนเพิ่นพี่น้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เอาอีหยังนี่ อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังแม่นี่
ขี้หมูอันนั้นมันไหลลงมาเพิ่นสิปลูกแค่ผักนะคะเจ๊ตัง
เอาคือคักแท้
ได้สิมันเล่นน้ำ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดเจตังเดินทางมาหาแมลี่พี่น้อง
ปลูกแค่ผักสิราคามัน
ซื้อตัวไหนจังสิถือฮะ
เอาวันหาสามหาสามแปดผู้ใดเขาก็เห็น
ค่ะท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบ้านๆผู้ใดอยู่กรุงเทพเด้อคิดฮอด
สาม เอาสามหาจังไหนก็สิ
คิดฮอดบ้านทายให้เบิ่ง
ออกหรูแท้
ว้ายแม่แค่แปดสามมันกลับกันที่สามสองเทื่อ
บรรยากาศ อุ้ยพี่น้องบักพริกไหม
เก็บเอา
ทายบักพริกพี่น้องบ่ได้เก็บดอกเอาไว้นี่แล้วไว้แต่ส้ม อ่อนบักพริกเพิ่นเนาะ
เอาผักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสิหาถุงใส่ดอกแม่
ยังแม่ บาด
บ่มีหยังไงบ่เอาผักให้แต่บ่แม่ผักแม่
เอาคนละสองต้น
บ่แม่โอ
เอาอีกบ่
ผักจะเป็น้งามคือเจ้าของ
ขอบคุณหลาย
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกบ่
ๆแม่ เมาเมดแปลงจักบาท
เอาบดเสียง
เอาสิเอาไปหยัง
สิเอาไปให้น้องชายมันขายอันปลาเผา
โอ้ยที่เจ๊ตัง
หนูเมาเมดนี่
บ่
นี่แม่สิเอาให้เท่าไรก็เอาตัว
เอาสิใส่จังไหนเมื่อละบัด
มอเตอร์ไซค์มันเอาเมื่อใดบ่วะ
ถุงปุ๋ยบ่มีนะ
มันสิบ่หักบ่เนาะ
หักตัว
โอ้ยตายเลยบ่ได้ซะนะ
หักบ่ได้จะสั่งกันเฮาเบา
บ่
เอาเคงคล้ายๆเคงนะแม่มาไทยๆนั่น
บ่ได้แล้ว
แม่นหนูหาแนวมาใส่เด้อ
ผักงาม
หลายมือแม่สิเอาให้
บ่
อืม
บ่ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถอีซุอีซุบุรุมาใส่ให้
พี่น้อง ปาดกินกับปลาเผาเนาะอีแม่เนาะขอบคุณหลายๆโอ้อันนี้มึงเนี่ย
แม่นกินกับปลาเผานี่แหละ บ่ฉีดยาจักเทื่อว่าสิแปะอยู่บ้านแปะอยู่
โอ้ท่านผู้ชม คือคักแท้แม่
จมหาแม่อยู่บ่
อยากมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะกายมาร้านตุ่มก็เลยว่าโอ๊ยไปละแม่เล่นน้ำแม่ลี่ก่อน
โอ้ ย บุญธรรมกับจักไปจังไหนบ่มาหาแม่
เอาตี โคตรก็สวยงามท่านผู้ชม
ข้าวโพดอัน
ฮอตต้น
น้ำขี้หมูไหลลงนั่นน่ะ
ไม่ตังเอ้ย
ทุ่งงงตายเบิดพุ่งทุ่งน่ะ
อันนี้ก็อันเฮือนพี่น้องบ่แม่
แม่นของน้องสาว
โอ้น้องสาวแม่บ่
แดนกัน
โอ้บักเขือเทศกับปลูกบักพริกกับปลูกคุณนะพี่น้อง
ปลูกไว้
แม่จะเป็นมันนะ
หอนย่ามนั่นก็มาเก็บไปกินตัวรัว
โอ้
โอ้ย
บ่ยากยากแม่บ่แพงได้ล่ะ
จะมามันแบบ
มากินตาบักฮุงอยู่พี่ได้อยู่บ่แม่
ได้ตัว
เนาะ ชื่อป่ามะพร้าวน่าจะสั่งเนาะ
โอ้ยเอาปลามาเผาให้เพิ่นเนาะ
โอ้
เอาซื้อปลามาเผา
ยสุดยอดเลย
แม่น บุญทำมานำ
บ่
มาเหมือนทุกคนน่ะนะ
โอเคจ้ะ
มากินหลายโอ้มากินหลายคนตีแม่
มันจังสิแซ่บ เออมากินหลายคนตัว
โอ้ยก็บ่รับปากแล้วจะไปมันบางเทื่อมันบ่ได้
อ่อนเนาะ พี่แม่ยกผักไอ้เจ้าเบิ่งนะ
เห็นฮอดกันเนาะ
ยกผักเจ้าก็เจ้าเบิ่งนะจะเป็นงาน
โอ้อา
นี่แล้ว
นี่ละงามอีหลีเนาะ ปลอดสารพิษเนาะแม่เนาะ
ค่ะบ่เคยฉีด้ยาจักเทื่อ
โอ โอ
แม่
้
ฉีดยาบ่เป็น
บ่
ปลูก ลูกมาจากกรุงเทพกัดโลกไปกิน
อืมค่ะ
พวกผักพวกอหย่างมุน
ค่ะ เป็นจะได้เลขเฮาเป็นจะได้เลขเฮาหนูสาวก็มาตะล้านตุ่ม
บ่ได้ไง แม่เรา เสี่ยงเลขเจ็ดสี่มันขึ้นฝันว่าได้เก็บ
แม่อันเก็บเอาใบเดียวใจตำหุ่งได้ไหมเนี่ย
ค่ะ เอาเลย
เออ อีหยังเสียงเสียงเอาตัวใดไปเสียง
ฝันว่าได้อัน เอาเจ็ดสี่ไปหมุนหัว
โอ้บ่
วันนี้ได้ฝันว่านั่น
ฝันว่าจะได
ได้ไปเก็บเห็ดก็ไข่ได้บักหลายดอกมีแต่ดอกจุ่มๆเห็ดไข่งามๆคุณรุน
เฮ็ดไข่งามๆมีแต่ดอกตูม
มีแต่ดอกจุ่มคืออยู่ในตลาดเท่านั้น
โอ้เขาเฮ็ดงามๆใส่อันใส่ผ้าใบตองนะ
ค่ะ
โอ
เขาเขาขายเนาะ
้ ค่ะแม่
เห็ดก็ไข่เขาขาย
อืมค่ะ
มาเรื่องยังมาเรื่อง
ฝันฝันนี่คิดว่า ตัวเลขโชคลาภคือตัวนี้บ่
ซื้อหลายตัวจักมันสิออกตัวใดเนาะนาง
ตัวที่เอาไปเสี่ยงคือตัวใด
ตัวเก็ดสี
เอาเจ็ดสี่
ค่ะ
เสี่ยงแล้วนี่ได้เฮ็ด
ได้เห็ด
เอากับบ่แน่เด้อกันว่าสัตว์
ได้เห็ดก็ไข่บักหลายดอก
โอ
เก็บเฮ็ดเก็บหกแม่เลย้
มันสิเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดคือของข้าเจ้านี่บ่
เก็บเฮ็ดเก็บหก
สิซื้อได้บ่ล่ะฮึ
อ่ะอันเสี่ยงน่ะเจ็ดสี่แต่เก็บเฮ็ดได้
ค่ะ บัดที่นี่ แม่ แม่เสียงเลขหาเจ็ดตัวแม่ฝัน หาเจ็ดได้ฝันเกี่ยวเฮี้ยนนั่นพออพอออยู่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
เลขบ้านเพิ่นเจ็ดสี่
ค่ะ
เพิ่นสิจัดงานเพิ่นมีหมอนมีผ้าขนหนู
ค่ะ
อันจัดเลี้ยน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 กันไว้เพิ่นสิแจกคนพะนะ
อืมอย่าคือเป็นบุญจังสี่ติ
พันดีดี เป็นบุญอยู่บ้านเพิ่นเลขบ้านเพิ่นเจ็ดสี่
เอาบ่แม่
แม่ไปถามมือเศร้ามือขึ้นวัน
โอ้เอาคือเรียมกันเต็งตรงกันอยู่ได้กับอันที่แม่ว่าอันนั้นไหม
ตังจะตำหุ่งมา ตัง
ค่ะ
ตำหุ่งมา
ค่ะ
นั่นละเอาอีก
ค่ะ
เอาหน่อย เอาอีกผักชีหอมมีบ่เอาอีก
โอ้แสดงว่าแม่กับมันใจอยู่เนาะเจ็ดสี่เนาะแม่เนาะ
แม่ก็สิซื้อเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าที่เลขที่เสียงนี่
ค่ะ ซื้อตัวอะไรอีกเนี่ยหรอฮึ
อ้าวยายลี่มากหลายตัวแล้วเนาะ
เจ้าซื้อเลขหลายตัวเจ้าลืมมันมา
ค่ะ
หมูนั่งซื้อตัวไหนขนาดกันเนี่ย
เอาที่ซื้อหนูซื้อแล้วสามหาหาสามบักหลายหนึ่ง
เอาหาสามสามหาแม่บริซื้อ
บ่ได้แต่ว่าบ่ได้กลับบอกก็บอกแต่ซื้อแต่สามหา
แม่อันอันเลขอันปูอันฤาษีนั่น หนูโทรไปหาเพิ่นอยู่ได้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่สะดวกช่วงนี้พี่น้องเพิ่นบ่สำบาย
บ่
เมื่อกี้หนูก็โทรหาอยู่ปู่ฤาษีน่ะเพิ่นให้มาสองงวดแล้วแม่นบ่ล่ะ
อัน อยู่บ้านอาจารย์บ่เฮ้ยอยู่พี่
บ่ปู่น่าจารย์หนูบ่ทันได้ไป
บ่บ้านพันน้ำแซ่บไหมแม่
อันอันมันขั้นมันแซ่บ
แม่บ้านพันน้ำแซ่บไหมแม่จ้า
แมน
โทรไปเพิ่นตอบเฮาวะ
หนูโทรไปเพิ่นบ่อันสะดวกตอนนั้นเพิ่นสิไปธุระแล้วมื้อนี้หนูก็โทรไปอีกเพิ่นบอกว่าอันเพิ่นสิอันนั้น เพิ่นไอ้พี่น้องเพิ่นบ่สำบายลูกคือหยังนี่ล่ะเพิ่นบ่สำบาย
ค่ะ
เพิ่นสิไป
เพิ่นบ่ทันได้ไปอันส่งเอาแม่นบ่เดือน
หา บอค่ะใกล้ๆจังสิว่ากันอีกเทื่อนึงแต่กะ
เอา
ที่แน่ๆส่วนมากตัวเลขบ่ค่อยเปลี่ยนเพิ่นว่ากะ หกหกกับสามห้าสี่เนาะเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่มันก็ลงไทยนะ
แต่ว่าปู่ฤาษีถ้าแม่นว่าอันอันอยู่บ้านอาจารย์ถ้ามีโอกาสหนูสิพาแม่ไปอยู่ดอก แต่หนูหันยังบ่พร้อมรถ <laughs> สอนมอเตอร์ไซค์ก็บ่ได้แล้วเนาะต้องสอนเจลังเนาะ
แม่นอยู่ โอ้เนาะ มันก็ลำบากเนาะ
ไอ้ลังไปบ่
ฮะ
สอนเจลังได้อยู่เจตังมันรถวัยรุ่นเนาะ
นี่ยังเจ๊ตัง นี่ยังเจ๊ตัง
เกร่างบ่
อ้ายเจลังแล้ว
โอ้เกตังเกร่างเนาะ
ค่ะ
จ้า
แม่ยังบ่ฮู้จักชื่อนั่ง
อีแม่
ร่างอยู่
จ้า พี่น้องที่เขาก็เลยส่วนเจ๊ตังเจ๊ตังไปหาอีแม่
อ่า
โอ้มากับ
ไปเล่นน้ำแมรี่
เจ๊ตังว่า
มาย่ำคำ
กันนะ
ไปค่ำๆก็ไปเถอะ
มันยังบ่ฮ้อนแม่มันยังบ่ฮ้อนยังบ่แรง
เนาะ ห่อนอีหลีเด้
ค่ะ อัน
ไปเฮา เอา
ไปเฮา
เอาคือบ่ปิดน้ำบ่
เท่านี้บ่ ปิดที่มองปิด
บ่โอ้ยสะอ่อนเพิ่น พี่น้อง
จะเป็นอัน
มาเล่นน้ำซื่อๆดอก
นี่เราก็เจ้าว่าอันน้ำไหลไฟสว่างข้างหินตลาด
เนี่ยผู้ใดเอิ่นใส่
น้องสาว
โอ้ยหอมขี้หมูพี่น้องเอ้ยเลขสิออกโอ้ยเดี๋ยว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 พี่น้องพี่น้องลูกหลาคำแพง
นี่ก็หมู
อีแม่หมูก็เป็นตะแพงแท้ หมูก็เป็นตะแพงแท้เนี่ย
หมูกับเอา
โอ้ยเอาหมูลายแม่ โอ้หมูคือหลายตัวแท้
เจ๊ตังหมูอหย่าง
ฮะ
หมูไล่บ่
มีจักเอาหมูหมูด่างกับมีเขาเอิ้นหมูอีหยังนี่
ที่บ้านหมูป่าบ่หรือว่าหมูไทยกี่บ่
ฮะ จักบ่เคยเห็นหมูน้อยๆสิจักเทื่อแหมคือเป็นตะแพงแท้แหม พี่น้อง <laughs> โอ้ยจะแม่นว่ามันเนาะพุ่นน่ะ
แม่เจ้าอยากได้หยังบอกได้ไหม
ปลูกบัก
บ่มีถุงนะคืออึดถุงเถอะเนาะบัด
ปลูกบักอีหยังอันนี้บักเอมันแก้ว
ปลูกมันเกี่ยวค่ะ
โอ้ยจะแม่นว่ามันเนาะคุณยายอายุเท่าไหร่คือบ่อยู่ซื่อๆเนาะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่แล้ว
เอาบ่บ่แม่นสี่สิบเจ็ดติ
บ่
<laughs> เจ็ดสิบสี่เลขสิออกตัวนี้ติ
เจ็ดสี่
โอ้ย
ฮะ
เจ็ดสามเจ็ดสี่
นั่นเห็นบ่เจ็ดสามเจ็ดสี่
อ้าวแค่ไหนสิมีอัน นั่นนั่นนั่น
ถุงไหมเนี่ย
โอ้อันอันนี้แม่แม่มันบ่นี่
ถุง หมูไงต้นยังแต่สิสั่งขายอีกตัวลูก
โอ้อันนี้ปล่อยมันบ่นี่พระเจ้าจอง
สิ้นเดือนเขาก็มาเอาแล้ว
อ๋อเขาเหมาหมดเลยเหรอ
เขาจำเงินพ่อ
ฮะ มาจำเงินละตีแม่
จำเงินเดียวอันพ่อค้ามาถามซุมือซุมือ
เท่าไหร่นี่ ลูกถามซื้อๆลูกกับพ่อจัก
เพิ่นเพิ่นจำหกพัน
จำหกพันตัวละ
บ่แม่นโตแต่ย่ำขายสั่งเอา
โอ้มาจำไว้
มาจำไว้บ่ให้ขายให้ผู้อื่น
ค่าคำเว้าสะก่อนหกพัน
ค่ะ
พระเจ้าขายก่อนข่อยปรับเป็นหกหมื่น
คุณเดียว
วาย
บ่กล้าขายหรอกมีศีลธรรมคือเก่า
เนาะแม่เนาะโอ้พี่น้อง
ตามมาทั้งหมด
มาเล่นน้ำแมรี่ท่านผู้ชมคุยกันสุมวน อันแซวเรื่องตัวเลขโชคลาภนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แมน
ซุปมักเลขเฮ้ย
ผู้มักดิ
มักเลขก็คุยเรื่องเลขผู้ใดบ่มักก็ให้ผ่าน
คนคนมักเลขไปพ้อกันอยู่หมองเอาเลขเด้อคนมักไก่ตีไปพ้อกันอยู่หมองตีไก่
แมนอยู่พวกวันอาทิตย์วันเสาร์พวกตีไก่เฮือบเฮือบอยู่
จุเฮาวันหยังวันที่หนึ่งวันที่สิบหกบ่ <laughs> แต่ว่างวดนี้วันที่สิบเจ็ดได้พี่น้องเอ้ย
วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะแม่ โอ้ยแม่ก็จักยากน้ำลูกเฮ็ดหยังเนาะมาแล้วโลกให้โหลดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยากแต่ว่าเป็นหยัง ยากแต่ว่าเป็นหยังแต่ว่า
โลกผักโอ้ยจะกินปลาเผาแล้วมาแรงนี่ร้านเผาปลาขายพอดี
บ่
ค่ะ
จังมาเอาผักน้ำแม่ง
โอ้เนาะ
มือไหนว่างๆ
มัน มันสิมาจังหวะท่านอยู่บ่ละอีแม่
แม่ แม่จะใครแก้ตังค์เพราะถือรางวัลที่หนึ่งด้วยที่ได้ขับรถมาเลยเร็ว
จัก โอ้ยออก
ขับรถใหญ่มากอะ
ออกรถคันใหม่เลย
เอาป้ายแดงเนาะแม่เนาะ
ป้ายแดงเลย
มันจังบ่หนาดำ
ให้เจร่างเพิ่นถือสักก่อนหนูถือกล่องอยู่
เอาเกร่างเจ้ามันถือเอาเลย
อ่า แม่ได้หนูถือดอกแม่
เก็บเอาอันไหนบ่มีแม่บ่แพงเลยแม่อยู่ผู้เดียว
ค่ะ ที่แม่อยู่ผู้เดียวบ่อีแม่กิน
อยู่ผู้ขาย
ฮะ
อยู่หัวเฮียนก็มีแตะผักเลยเก็บขายทุกมือ้
บ่ โอ บ่
มือละเจ็ดสิบแปดสิบ
อื
ได้แล้วก็เติมน้ำมันก็ซื้อห้ามให้หมูจังสีแหม่
ม เอออีแม่คือมัน
ได้แล้วก็ซื้อเลข
มันมันเนาะ
หาเงินไว้จะซื้อเลข
โอ้ยเราคือเธอจะขวด
แม่นตัว
งวดละอัน
เอาเงินแสนสองแสน
แม่นบ่
แม่น
เบิดเป็นหมื่นอีแม่ว่า เจ้า
นั่งเบิด จักบาทนะ
คือมันหาเงินแถวก็ถามหาเงินคือหาได้หลายแต่หมดเป็นงวดเป็นหมื่น
แม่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 
ถือเลข งวดใดล่ะ งวดงวดบางหารว่าถืองวดพากันไป
ว่าจะได้เกาะถึกเลขจะได้เกาะ
ถือ ถือเลขสามหมื่นหางวดผุน
งวดก่อนค่ะ
เบิดไปแล้วหมื่นหนึ่งแล้วค่าเลข้
โอ
ค่าซื้อเลข
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้สิได้ขึ้นแน่กับใคร
อืม อ๋องวดนี้ล่ะที่ได้ขึ้น
สาธุสาธุอือผมงอกๆยังอยากทายลงเพชร
เนาะ ผู้ใดซอยผมให้
จ้างแค่เจ้าตัว
จักบาท
เอาแม่เจ้าซ้อเจิง
ห้าสิบบาท
ฮะ
คือตั้งโอ้ย
จักบาท
ห้าสิบบาท
มันสั่นกว่านี้นะเถอะ
ห้าสิบ
ค่ะ
ซอยซื่อๆบ่แม่
ช่วยซื้อหาสิบ
ฮะ
ฮะ
คือบอยมันสั่นกว่านี้จักหน่อยเนี่ยมันสี่
เอาบ่
โอ้มันมันบอมันสีแน่จักน้อยมันเป็นทรง
เนี่ย
พอดีนั่นแหละพอดี
เนาะแม่เนาะ สั่นหลายมันมันอันนั้นโพดเนาะแม่เนาะ
ท่านไหนมัน
ส่งสะวอนเหรอ
เออ หนูก็เป็นสร้างนี่แม่
บ่
สร้างตัดผม
เจ๊ตังเพิ่นเปิดร้านเสริมสวยดิ
รัดบ่หัน
โอ้ยขันมากกันเอามากกันตัดให้ซื่อๆแล้วบ่เอาเงินดอก
โอ้ยต่อไปบ่ยากกันว่า
ต่อไปบ่ยาก <laughs> ตัดให้ฟรีๆเลย
จัดสร้างแล้วบัด
โอ้ยเจ๊ตังมาหาแม่แน่ผมยาวแล้วสิเนาะ
ตั้งร้านยัง
โอ้ยผักนะ
<laughs>
ตั้งร้านอยู่ใส่นี่
หนูบอก
มาใช่ดิแม่
โอ้ยหนูเอ็ดมายี่สิบปีหนูพักผ่อนนี่ตะพัดมาเฮ็ดเลขนี่ล่ะ
เจ๊ตัง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเจตังก็ได้ถามแมรี่นะคะ เกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภที่ไปที่มานะคะ ว่าคุณแม่มักตัวใด คุณแม่บอกว่าได้เอาตัวเลขห้าเจ็ดไปเสี่ยงทายฝัน แม่ก็ฝันดีได้เก็บเห็ดก็คิดว่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภเขานะคะ แล้วก็ฝันเห็นผอท่านผู้ชมผออีแม่บอกว่าบ้านเลขที่ผอนั่นเจ็ดสิบสี่อายุเพิ่นนั่นหกสิบหกพี่น้อง แอดก็เลยถามว่าอ่าคุณยายเพิ่นมักตัวใดนะคะ คุณยายก็เลยบอกว่าเจ็ดสี่หกหกและห้าเจ็ดถ้าสิเสี่ยงโชคลาภนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็สิเป็นแนวทางเจ็ดสี่หกหกและห้าเจ็ดนะคะ จังใดแอดมินก็ขอฝากตัวเลขแนวทางโชคลาภไว้นะคะ ผู้ใดชอบผู้ชอบจังใดก็คอมเมนต์นะคะหรือว่าท่านใดอยากติชมแนวทางที่แอดเจตังไปหากะแนะนำมาได้นะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเจตังไปได้เจตังก็สิไป ถ้าเกิดว่าไปบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าเจตังก็ไปไกลบ่ได้บางคนก็ถามว่าคือมาหาแต่หม่องเก่าแท้นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ไปไกลบ่ได้พี่น้อง บางเทื่อก็เมื่อยขับรถนะนะค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอให้สุกูสุขคนโชคดีมีโชคลาภขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้สุกูสุขคนนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันมานสุกูสุขคนนะคะ ถ้าใครอยากเอ่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆบ่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับคนที่ยังบ่กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเจตังต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ